คืนนี้เขามีอะไรกัน ไป คืนนี้ก็จะมีพญาปราบนะครับเนี่ยสร้างแค่300เล่มใบทรงปีกุ้งสวยๆนะครับปี64หายากมากๆนะครับเนี่ยทรงเนี้ยนะครับนะเป็นมีดที่สร้างคล้ายๆกับมีดของหลวงปู่บุญมีวัดเขาสมครนะครับนะแล้วก็มาดูรุ่นปุญญากาโมปี61นี่เป็นมีดที่สร้างน้อยแล้วก็หายากมากๆนะครับ นะมาดูซิว่าคืนนี้จะ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ นะสะกดทับ5นิ้วนะครับสะกดทับ 2.5 นิ้วแล้วก็สะกดทับใบโบวี่นะครับ นะสะกดทับ ใบโบวี่7นิ้วนะครับนี่นะครับเหล็กเยอรมันสวยๆนะครับแล้วก็นี่เลย ตะกรุดแร่บางไผ่รุ่นแรกนะครับพร้อมรอยจานแน่นๆแบบนี้เลย นะ รุ่นแรกปี59หายากสุดๆนะครับเนี่ย นะพุทธคุณไม่ต้องห่วงนะครับแร่บางไผ่ รู้กันอยู่นะครับนี่เลยนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับนะ นี่เลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ๆนะครับนะ สำหรับท่านใดที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ทักสอบถามมาได้นะครับเรามี stream สดแบ่งปันทุกคืนนะครับ 2 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube นะครับ นะมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับว่า ใครจะได้รายการไหนไปนะครับวัตถุมงคลจะเลือกใครนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ